สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้ฟังคลิปของนายนรินทร์หลาโพ ยาวตลอดแล้ว โดยละเอียดด้วยเพื่อที่จะทำการถอดเทปออกมาดิฉันพบอะไรหลายๆอย่างที่ ควรค่าแก่การเอามาชี้พูดถึงค่ะ ค่ะดิฉันเสร็จคลิป ไลฟ์กลางคืนที่เขาเปิดเอ่อ เทปเสียงที่มีเสียงของสาวิตรีแล้วก็มีเสียงของคุณยายสมควรเรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันฟังโดยตลอดทั้งหมดมีอะไรหลายๆอย่างน่าสนใจที่ควรจะเอามาพูดถึงในเรื่องของในแง่ของการเวลาจุดหนึ่งที่ฉันได้พูดไปแล้วว่าเขาอ้างว่าคลิปเสียงที่เขาเอามาเปิดเนี่ยอยู่ในซีดีที่ให้วันเกิดไอ้พวย วันเกิดไอ้พวยที่เขาให้ซีดีไปเนี่ยคือวันที่สิบเจ็ดสิงหา ปีสองหนึ่งที่เขาให้นะคะแต่ปรากฏว่าในคลิปนี้มีการพูดถึงราคาบ้านปรากฏว่าในช่วงตอนที่เขาให้คลิปไอ้พวยน่ะบ้านเพิ่งเริ่มสร้างเพิ่งเริ่มลงเสาตอนประมาณวันที่สิบเอ็ดสิงหาเพิ่งทำเค้าโครงเพิ่งทำอะไรดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้ว่าบ้านมันจะราคาสี่ห้าแสนตามที่พูดในคลิปอันนี้จุดนี้เงื่อนของเวลาก็น่าสนใจว่านายนรินทร์เนี่ยพูดความจริงหรือเปล่าในคลิปที่เอาออกมาเดี๋ยวก็บอกว่าเป็นการโทรศัพท์ไปหายายสมควรและเขาก็เอา เสียงจากโทรศัพท์นายสมควรที่เขาตั้งอัดอัตโนมัติเอาไว้เนี่ยมาเปิดเป็นคลิป แต่อีกทางหนึ่งคุณแม่น้อมบอกว่ามันไม่ได้เป็นการโทรศัพท์มันเป็นการไปพูดโดยตรงและมีพยานอยู่ด้วย อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้พิจารณากันก็คือว่าในไลฟ์คืนนั้นเนี่ยนายนรินทร์พยายามพูดเพื่อที่จะอ้อนแอวพวก เอฟ ซี ฟอตอว่า พี่สาวเนี่ยเป็นคนปั่นหัวว่าเชื่อว่าไอ้พวยเนี่ยเป็นฆาตกรฆ่าลูกเขาจริงๆถ้าใครในครอบครัวที่ไม่เชื่อแล้วค้านก็จะโดนด่าว่าเป็นไอ้เลวไอ้ชั่วทุกคนก็จะถูกสาวิตรีด่าหมดนะคะเขาเลยบอกว่า นับตั้งแต่นั้นมาเขาก็มีรู้สึกแปลกๆแล้วไม่วางใจก็เลยอัดเสียงมาตลอดเวลาและเขาก็เห็นว่ามันมีอะไรผิดปกติว่าทำไมถึงมั่นใจ สาวิตรีถึงมั่นใจว่าไอ้พวยนี่เป็นคนฆ่าหลานอย่าลืมนะคะว่าคลิปนั้นเขาบอกว่ามันอยู่ในซีดีที่ให้ไอ้พวยนั่นก็คือปีสองหนึ่ง เขาบอกว่านับตั้งแต่นั้นเนี่ย เขาเลยรู้สึกว่า มีอะไรแปลกๆเขาไม่วางใจพี่สาวแล้วรู้ได้ยังไงคือเขาเถียงอยู่ในใจว่ารู้ได้ยังไง ว่าไอ้คนนี้เป็นคนฆ่าจริงๆไปเชื่อตำรวจได้ยังไง แต่เราดูช่วงเวลาให้ดีๆนะคะ ปีสองหนึ่งตอนที่เขาเอาซีดีให้ไอ้พวยนั่นคือเขาก่อนหน้านั้นปีสองศูนย์นะคะจนถึงปลายปีเขาอยู่กับพี่สาวเขาอยู่กับสาวิตรีหลังจากนั้นพอปีสองหนึ่งเริ่มย้ายมาอยู่ฝั่งไอ้พวยเพราะว่าไม่มีรายได้ไม่มีเงินเริ่มไปให้เขาบอกเองว่าเริ่มไปให้ช่องหนึ่งเมเดสอนให้จะทำ YouTube ให้ได้เงินทำอย่างไรเขาก็เริ่มคั่นโฆษณาอะไรอย่างนี้เป็นเริ่มได้เงินเขาก็ไปอยู่กับฝั่งไอ้พวยจนปีสองหนึ่งถึงเดือนสิงหาก็มีการจี้จ้ากันมีการเรียกลุงพลป้าแตนอย่างนู้นอย่างนี้ แต่พอปีสองหนึ่งปลายปลาย เขาเริ่มกลับมาอีกรอบหนึ่งละ เริ่ม ปีสองสองก็มีการ ปีสองหนึ่งปลายปลายเนี่ยมีการ เททนายตั้ม มีการมีเรื่องตีงูจีทนายขึ้นมาเขาก็เริ่มย้อนกลับมาหาสาวิตรีดังนั้นการที่เขาบอกว่า เขาไม่ไว้ใจสาวิตรีว่าทำไมถึงสงสัยไอ้พวยเขาเริ่มออกห่างเขาเริ่มไม่วางใจมันเป็นคำโกหก ที่เห็นได้อย่างชัดเจน เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าทุกคนรู้ว่าพวยเป็นฆาตกรเพราะว่าแม่เขาเป็นคนบอกทุกคน ว่าได้ยินอะไรมาจากลูกชายคนเล็กของไอ้พวย แต่ตอนนี้เขามาบอกว่าเขาถูกล้างสมองพวกเขาถูกล้าง ถูกสาวิตรีบังคับให้เชื่อว่าไอ้พวยเป็นคนทำ เขาก็เลยไม่วางใจและห่างออกจากสาวิตรีไปอยู่กับไอ้พวย เพราะอยู่กับไอ้พวยไม่ได้เพราะว่าถูกถีบออกมาพวกไอ้พวยไม่วางใจ เอฟ ซี ไม่พวยไม่วางใจโดยเฉพาะมีบริษัทเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เขาก็กลับมาด่าไอ้พวย แล้วก็เริ่มพูดว่าไอ้พวยเป็นคนฆ่าจริงๆเขาเป็นคนออกข้อมูลอะไรทุกอย่างมึงโทรมาหาแม่กูมึงอย่างงู้นอย่างนี้ เห็นไหมคะว่า วันนี้เขามาบอกว่าเขาถูกล้างสมองที่เชื่อว่าไอ้พวยทำถูกล้างสมองแต่เขาไม่วางใจสาวิตรีแต่เอาเข้าจริงๆตัวเขาเองพออยู่กับไอ้พวยไม่ได้ถูกถีบออกมาเขาก็ออกมาด่าไอ้พวยและออกมาตั้งสมมติฐานว่าไอ้พวยเป็นคนทำอีเถิกต้องรู้ด้วยมึงจำได้ไหมคลิปเสียงนั่นคลิปเสียงนี่ นี่แหละค่ะถ้าดูเงื่อนเวลาดีๆเราจะเข้าใจว่านายนรินทร์เนี่ยกลับไปกลับมาแล้วแต่ว่าฝั่งไหนจะให้ประโยชน์พอมาอยู่กับสาวิตรีช่วงปลายๆ เริ่มพูดข้อมูลที่มันเป็นไปไม่ได้พอโดนติงว่าอย่าพูดอย่างนั้นก็โกรธ แล้วก็เริ่มออกมาด่าสาวิตรีเริ่มกลับมาเป็นว่าตัวเองโดนล้างสมองอย่างนู้นนี้คือความกลับไปกลับมาของ นายนรินทร์เนี่ย เอฟ ซี พอตอดูดีๆคุณจะเชื่อเขาหรือ เขาบอกว่าตอนนี้ เขาถูกสาวิตรีล้างสมองเขาเลยไม่วางใจ ใครก็ตามทีที่ไม่เชื่อว่าไอ้พวยเป็นคนทำสาวิตรีจะด่าหมดเขาเลยถอยห่างสาวิตรีออกมา ใช่ค่ะไปเกาะไอ้พวยแต่พออยู่กับไอ้พวยไม่ได้ก็กลับมาหาสาวิตรี มาเยินมายอมาทำมาหากินด้วยมานั่นมานี่ด้วยที่เขาบอกว่าเขาไปช่วยขึ้นลงขึ้นไรเขาได้เงินค่าจ้างค่ะแม่เขาแมวตาเพชรเป็นคนบอกเอง ว่าเขาได้เงินค่าจ้างเวลาไปขึ้นไรด้วย ได้ค่าจ้างได้ค่าช่วยเหลือ ตอนนี้เขามาบอกว่า เขาออกจากสาวิตรีเพราะเขาไม่วางใจเขาไม่เชื่อว่าไอ้พวยเป็นคนทำแต่ตลอดเวลาปีสองสองมาทั้งหมดนะคะสองสองสองสามมาเขานั่งด่านั่งตั้งสมมติฐานว่าไอ้พวยทำแน่ๆเล่าถึงขนาดที่ว่าแม่เขาเองนั่นแหละเป็นคนรู้ว่าไอ้พวยเป็นฆาตกรจริงๆตอนนี้กลับคำทุกอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องการเทมาบอกว่า เออนางแมวตาเพชรเนี่ยโทรไปหาเขาตอนนั้นยังไม่เป็นแม่เป็นลูกกันให้เขาช่วยหาข้อมูล เรื่องทนายตั้มจะถอนตัวคนที่โพสต์เป็นคนแรกคือดิฉันค่ะโพสต์ในเพจ เอฟ ซี ทนายตั้มเป็นคนบอกดดิฉันเป็นคนเอาคลิป ของพระอาจารย์ ที่บอกว่าตีงูตีไหนให้ทนายตั้มฟังแล้วก็เอาลิงก์ให้ทนายตั้มเข้าไปฟังเองทั้งหมดและทนายตั้มก็ไม่พอใจขึ้นไลฟ์ในช่องของขึ้นโฟนอินในช่องของรัชพลหลังจากนั้นทนายตั้มก็บอกดิฉันว่าป้าโพสต์ได้เลยว่าผมจะถอนตัว นั่นคือเขายังให้โอกาสเหมือนกับการลงบันทึกประจำวันทนายตั้มไม่ได้โพสต์เองเพราะดิฉันโพสต์ แล้วก็มีเรื่องราวอะไรต่อมามากมายจากนั้นทนายตั้มก็โพสต์เองว่าผมตัดสินใจแล้วป้าผมไปด้วยกันไม่ได้ผมจะโพสต์เองผมจะถอนตัว โดยที่นายนรินทร์ มากล่าวหาว่าดิฉันบอกแมวตาเพชรดิฉันไม่ได้คุยอะไรกับแมวตาเพชรเรื่องนี้เลยค่ะดิฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแมวแต่ตาเพชรติดต่อกับนายนรินทร์ ไอ้เรื่องที่นายนรินทร์ไปคุยกันกับไอ้ชิดอะไรพวกนี้มันมาทีหลังค่ะ มันมาที่หลังเขาไม่ได้ให้ข้อมูลก่อนดิฉันโพสต์ก่อนเรื่องทนายตั้มจะถอนตัวโพสต์เพราะทนายตั้มบอกเพราะฉะนั้นนายนรินทร์นี่เป็นคนตีกินและแมวตาเพชรเองก็เป็นประเภทที่ แมวตาเพชรอาจจะไม่ได้มาพูดโกหกเพราะไม่ได้มีช่องไม่ได้พูดไม่ได้โพสต์แต่แมวตาเพชรรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรปล่อยให้นายนรินทร์พูด ให้คนเชื่อว่าดิฉันเป็นคนบอกให้แมวตาเพชรไปขอข้อมูลจากนายนรินทร์ไม่ใช่ค่ะแมวตาเพชรเป็นคนเอามาบอกใช่ค่ะแต่หลังจากที่ดิฉันโพสต์ไปแล้วว่าทนายตั้มจะถอนตัว ทนายตั้มถอนตัวแล้วถึงค่อยมีเรื่องนี้ออกมายืนยันซึ่งดิฉันพอรู้เรื่องนี้เราๆอยู่แล้วรู้ว่ามีรายลับรู้ว่ามาจากป้าต้อยพวกทีมเจ้าปู่อันนั้นเราพอรู้อยู่แล้วค่ะ แต่มันมีการยืนยัน จากพระอาจารย์อีกทีหนึ่งและก็จากนายนรินทร์ว่าไปหลอกเอาข้อมูลมาจากไอชิด ไปมอมเหล้าไอชิดแล้วก็ชวนคุยกันอันนั้นเข้ามาเล่าทีหลังเข้ามาเล่าจริงค่ะ แต่หลังจากดิฉันไม่ได้รู้เรื่องการที่พวกนี้จะเท ทนายตั้มหาทางเททนายตั้มไม่ได้รู้จากนายนรินทร์ข้อมูลนายนรินทร์ดิฉันรู้ก่อนแต่นายนรินทร์กับแมวตาเพชรพยายามจะกุเรื่องพยายามจะบอกว่ากูรู้เต็มคาราเบลพยายามจะบอกให้คนอื่นเข้าใจว่าดิฉันหลอกใช้แมวตาเพชร ดิฉันไม่รู้ว่าใครหลอกใช้ใครกันแน่นะคะวันนี้นายนาทีดิฉันเห็นนายนาทีมุดแชทต้องเรียกว่ามุดแชทเพราะเข้าไปเม้นในไลฟ์ของนายนายนรินทร์ นายนาทีที่แมวตาเพชรด่ามาตลอดนะคะ วันนี้นายตาเพชรแมวตาเพชรเรียกนายนาทีว่าคุณนาทีอย่างนู้นอย่างนี้เพียงเพราะว่า นายนรินทร์เนี่ย ได้รับความสนับสนุนจากนายนาทีทุกคนบอกเอามันเลยด่าดำแจ๊ะเลยเราจะเห็นได้ชัดว่าแม่ของเขากับลูกชายนอกไส้เนี่ยเป็นอย่างไรกันแน่เสี่ยมอย่างไร เรื่องอะไรหลายๆอย่างอย่างเรื่องคดีแชร์ ธรรมศาลาแมวตาเพชรเป็นคนเอามาให้ดิฉันขอให้ดิฉันบอกให้ทนายตั้มช่วย ดิฉันได้รู้ข้อมูลจากเจ้าทุกข์เนี่ยเล่าผ่านแมวตาเพชรเพราะว่าเขามาขอให้ทนายตั้มช่วยตามคดีนี้ให้ดิฉันก็ไปขอทนายตั้มให้ตามคดีให้จนเขาได้เงินคืน เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าแมวตาเพชรมีบุญคุณเอาข้อมูลต้องแลกกันค่ะ คุณ อยากให้ทนายตั้มช่วยดิฉันไปขอให้ คุณก็เลยเอาข้อมูลมาบอกว่าไอ้ขาหมูเคยโดนคดีอะไรยังไงไอ้นี่มันชั่วมันเร็วยังไงโดยเฉพาะเรื่องอีเหล่าเกี้ย โคตรเง่าสักหลาดตระกูลเป็นยังไงแม่มันไปนอนกับคนงานในอะไรยังไงเขาก็เป็นคนมาเล่าทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่วันนี้เขาดีกับคุณนทีมาก นั่นโน่นนี่ขนาดเรื่องครีมไอ้พวยในตอนแรกที่ไอ้พวยมีปัญหาเรื่องครีมดิฉันเป็นคนบอกแมวตาเพชรว่าลองติดต่อซิดิฉันติดต่อไม่ได้เพราะอยู่ไกลลองติดต่อซิครีมอันนี้ตกลงแล้วเนี่ยจริงๆมันมาจากตรงไหนยังไง เราก็ได้ช่วย ในนาทีถึงได้เข้ามาติดต่อกับแมวตาเพชรจากนั้นเนี่ยทั้งสองก็พยายามอยากจะขอไลน์ทนายตั้มอยากติดต่อโดยตรง อ้างว่าเดี๋ยวจะจ้างทนายตั้มเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ทนายตั้ม ไม่รับการติดต่อทนายตั้มพูดออกมาคำเดียวว่าผมมีป้าคนเดียวพอแล้ว อันนี้ค่ะคือความจริงที่สุดดังนั้นไอ้การที่แม่ลูกคู่นี้จะมาปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลหลอกใครฟังให้ดีๆค่ะ เวลาฟังข้อมูลจากนายนรินทร์เราจะเห็นว่าต้องดูที่เงื่อนเวลาเขาพูดกลับไปกลับมาอยู่ตลอดเวลาแล้วแต่ว่าฝั่งไหนจะให้ประโยชน์กับเขา เอฟ ซี พอตอถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของไอ้คนที่ด่าได้ทุกคน เอาภาพพ่อแม่ตีกันออกมาทำมาหากินได้ คุณดูคนนี้ให้ดีๆ ดูเขากับดูแม่นอกไส้เขาให้ดีๆใครเป็นใครอะไรยังไงเลือกตัดสินใจเอาเองค่ะ